สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับหม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นนะครับดอลลาร์ก็สิเอามาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้สิเอาแนวทางของคุณพ่อมงคลนะครับมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับผมคุณพ่อมงคลนะครับดอลลาร์เพิ่งสิมาตามเพิ่นเป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นก็เป็นนักคำนวณอีกท่านหนึ่งนะครับที่คำนวณค่อนข้างที่จะแม่นคือกันนะครับแต่ว่าตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นอาจสิมีหลายคู่หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็มีตัวเด่นตัวเน้นให้นะครับผมงวดนี้เราจะมาเบิ่งนำกันนะครับว่าคุณพ่อเพิ่นคำนวณได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย
เลขล่าง
โอ
นะครับผม
บ่ได้แท้เลขล่างมันมี0กับ1บ่ว่าหั่น
้ เออ
โว้ยซั่นจัดใส่ล่างเลยหามัน
0กับ1 น่ะ <laughs> ซื้อแตะบนที่03
ซื้อแต่บนแนว
โอ้ยซื้อเลขบ่ลงบนลงล่าง
โอ้ย
พ่อบ่ได้ซื้อบนล่างบ่ครับผม
บ่ได้ของพ่อกันว่าบนก็คือบนล่างก็คือล่างเลยซั่นแหม
อ๋อครับผม
ครับ
ซุ่ม
<laughs>
เออ
เสียนคำนวณเป็นจังซี่ล่ะ
เออ
ครับ
ครับ
เก่งกว่าเลข
เก่งกว่าเลข
<laughs> ก็เลยบ่ถูกเนาะพ่อเนาะมันไปลง
ลงล่าง
ล่างเนาะครับเนาะ
แต่ว่ามันหั้งตรงอยู่
เอางวดนี้ซื้อลอตเตอรี่ไปพ่อนี่เลขล่างนี่
พ่อซื้อแล้ว59
ซื้อ59บ่โอ
โอ้ มัก้ตรงกันมักอยู่พอมักน้ำอยู่หาเก่าแ
อืม
พ่อซื้อ
ต่ว่า ผมไปเก้าหาที่พอผม
ครับ
แต่ว่าคันมี เห็น95ก็จะเอาอยู่ดอกคันเขามาขายก็ได้
เออ
ครับ
ซุมรัฐบาลก็ได้ ถือคือได้เลยเนาะ
ได้แน่นอน ครับผม บ่สนับสนุนให้เล่น
ก็สิกลับ 95 พ่อซื้อ592ใบว่านไปเซเว่นก็เลยซื้อ
ครับ
ครับ
ได้สองใบ
อ๋อ
สองใบ
ไปหาเก้าไว้สองใบแล้วมาพอ
สองใบ
ครับผม
บาดนี้เห็นก็สิซื้อ95ตัวบาดนี้
เออ
ครับพ่อ
เขามา
เอาพ่อกลับไปนำมันบ่
เอากลับไปนำ
หาติดใบพอลอตเตอรี่เอาพอเนาะ
ครับ
ได้รุ่นหลายรางวัลครับผม แต่งวดนี้ก็
มางวดนี้พ่อ
มั่นใจ
แนวทางก็มีอยู่แต่คนที่เข้าคือบ่เข้าก็บ่รับรู้นำเด้อ
เออ กระทุ่งสี่แล้วทุกงวดก็ได้ว่าแต่คำเก่าแต่ว่าเข้าคู่งวด
ก็เฮ็ด นะ มันของบ่มีหากเนาะบางทีมันโทษมันก็
ของมุ้ยหัก
เข้า
ครับ
แต่ว่าเลขติดมันก็ ดีซุงวดอยู่
ครับพ่อ
อืม เอางวดนี้เป็นไงพ่อเห็นในเบิ่งเนี่ยพ่อ
เอา งวดนี้ให้พ่อเฮ็ดเลยติคือจั่งใด
เอาเลยแล้วครับ
เอาเลยบ่
ครับบ่ได้ขึ้นคู่ขึ้นค่ายหยังนะเฮา
ครับ
ที่แล้วว่ามันมีค่าอยู่
บ่ต้องโอ
<laughs>
บ่ต้องโอล่ำเลย
<laughs> อ๋อแค่
ครับ
เอาอิหยังละมาเขียนจังสิตัวใหญ่เหือตัวน้อยๆนี่ก็ได้ติ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับผม
เอา
เขียนบ่เก่งมันนี่แหล้วตัวหนังสือก็
ตัวนี้เราค่อยกินอิ่ม
งวดที่ผ่านมา03ตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
03
โอ้ครับ เอา ครับมาเบิ่งมาชมกันครับท่านผู้ชมพี่น้อง
เบิ่งใน FC เด้อบัดนี้
7
เลขพ่อมงคลเนาะ
5และ7 บน เด้อหลายคู่เด้อบ่น้อยเด้อ
ครับพ่อ
ค่ะ
เขียน
อย่าหลายๆพ่อ
ไปตามสูตรเลขนี่ละหามีผู้มักเขาก็ให้เขาเต้าโลด
อืม
ผู้ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อแล้วเนาะ
อืม
บ่หลายจังไดมันมีจังซี่
ไปตามสูตรที่พ่อ
ไปตามสูตรเนาะ
ครับครับ
คันสิมาเอาเด็ดๆตัวเดียวไว้พอบ่ จนปานนี้ดอก
บ่เก่งปานนั้นติ
ครับ คันเด็ดๆตัวเดียวซื้อเองเลยเนาะพ่อเนาะ
ว้าย
<laughs>
9 71 72อันนี้ล่างเด้อล่างต่างหาก
ครับ
อ๋อแยกบนล่างเนาะพ่อเนาะ ครับผม
79 59 49 69 29อ๋อเขียนบ่เพียงกันละบัด50 30
30มาอยู่บ่พ่อ
70 มา
อิหยังก็เกิดขึ้นได้แม่นบ่พ่อ
มันออก 03
ของบ่มีห้า
ของวิหาติ
ครับ
ครับ
เอาแค่นี้ล่ะ
ครับผมอัน
ครับผม
พ่อ
เลขติดนี่57บ่พ่อ
ห้าและเจ็ดห้า
โอ้หา
ครับ 5กับ
กับเจ็ด
เจ็ด
7เป็นเลขติดนะครับเนาะ
เด่น เด่นหารองเจ็ด
พ่อเน้นในหน้าเลขบนเน้นที่พ่อที่มักขนาดล้น
อืม
ติดบนติดล่างเลยบ่พ่อนี่
อ่า
ทั้งติดบนติดล่างกันเนี่ย
ครับ
อ๋อครับผม
เน้นเลขล่างซะก่อน
เออ
ครับพ่อ
79โอ้
สามคู่นี้เด้อ
ครับ
59 49
ครับ
59 49 69
69 ค่ะ
อ๋อเลขหวงคุณพ่อคือติด
โอ้
อืม
เก้าบาดนี้
บนมันจะเอาจังได๋ล่ะบนบัดนี้
59
ครับ
นี่ครับเต็มชุด
พ่อเด่นเด่นคู่ใดเด่นตัวใดล่ะพ่อขีดเส้นใต้ก็ได้พ่อเน้นไป
โอ้เอาหลักเจ็ดมาพ่อ
เอาสามคู่ เอาหลักเจ็ด
7
อืม
74 71 72แม่นบ่คะพ่อ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
อ๋อค่ะ
ก็คือบนเน้นที่7พ่อเด่นให้7ครับ7
สรุปแนวทางของคุณพ่อมงคลเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมนี่ครับงวดที่ผ่านมานี่ครับงวดนี้นะครับดอลลาร์มาตามเป็นงวดแรกนะครับพี่น้องก็อยากให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งงวดที่ผ่านมานำนะครับผมนี่ครับตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นนะครับอาจจะมีหลายชุดหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าเป็นเลขสูตรคำนวณครับพี่น้องนะครับ งวดนี้นะครับงวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 2565นะครับ นี่ครับ คุณพ่อเพิ่นให้เป็นเลขติดมี5กับ7แล้วก็มีตัวเลขจับคู่นะครับมีบนมีล่างนะครับแต่มีชุดเด่นให้ก็คือบนนี่คุณพ่อเด่นให้74นะพี่น้องนะครับกับ71 72นะครับแล้วก็ส่วนล่างมีตัวเด่น59 49 69ถ้าบ่มากตัวที่คุณพ่อเพิ่นเด่นให้นะครับพี่น้องเฮาก็เอาชุดเต็มนะครับไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันนะครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ ที่เขามาติดตามรับชม รับฟังทั้งช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องด้วยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ